สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์อีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้ครูนำข่าวดีมาฝากสำหรับคนที่กำลังตั้งครรภ์หรือคนที่มีแพลนว่าจะตั้งครรภ์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ในประเทศนอร์เวย์บางทีเราก็ยังไม่รู้ภาษา บางทีเราไม่มีญาติไม่มีเพื่อน บางทีเราอาจจะอยู่ไกลคนอื่นๆ เราอยากจะมีคนที่จะปรึกษาให้ความรู้ให้คำแนะนำในเรื่องการปฏิบัติตัว การตั้งครรภ์ เรื่องคลอด เรื่องลูกที่กำลังจะคลอด ตอนนี้มีข่าวดีสำหรับหญิงไทยที่ตั้งครรภ์แล้วก็ภาษายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ มาอยู่ใหม่หรือบางทีถึงจะมาอยู่นานแล้วแต่ต้องการคำแนะนำการปฏิบัติตัวการดูแลตนเองขณะที่ตั้งครรภ์อันนี้ตอนนี้มีข่าวดีมากๆสำหรับคนไทยทุกคนนะคะ ก็มีโครงการหนึ่งนะคะที่มีผู้หญิงไทยที่เข้าไปอบรมและมีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านการตั้งครรภ์และรู้จักระบบสุขภาพในประเทศนอร์เวย์สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การดูแลทารกเบื้องต้นได้นะอันนี้ก็รวมถึงว่าคนที่มาอยู่ใหม่แล้วไม่มีญาติพี่น้องไม่มีคนที่อยู่ใกล้ไม่มีคนรู้จักที่จะสามารถจะให้คำแนะนำหรือไม่สามารถที่จะไปดูแลกันอย่างใกล้ชิดได้ในประเทศนอร์เวย์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นข่าวดีมากๆค่ะ โครงการนี้เขาเรียกว่า Flerkulturell Doula Flerkulturell Doula หรือเรียกง่ายๆว่า Doula Doula ก็คือเป็นผู้หญิงที่มาช่วยเหลือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็เป็นโครงการที่เขาอบรมเจ้าหน้าที่แล้วมาให้คำแนะนำแก่ผู้หญิงตั้งครรภ์มาดูว่า Doula คืออะไร Doula ก็คือหญิงไทยนะคะที่พูดภาษาไทยและก็พูดภาษานอร์ชรู้จักระบบสุขภาพของประเทศนอร์เวย์ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นคนไทยพูดไทย แล้วก็บางทีก็หมายถึงว่า หญิงไทยที่มาใหม่ ยังไม่ ได้มีเพื่อนมากมายหรือภาษานอชยังไม่แข็งแรงมากนะถ้าหากว่าตอนนี้คุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ แล้วคุณต้องการใครสักคนที่จะมาช่วยเหลือให้คำแนะนำทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับ การตั้งครรภ์ Doula นี่คือคนที่จะช่วยคุณได้ค่ะ สำหรับการทำงานของ Doula นะคะก็จะ พบเจอหญิงตั้งครรภ์2ครั้งก่อนคลอดก็ให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวให้ข้อมูลในเรื่องด้านสุขภาพเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ค่ะ ดูแลช่วยเหลือหญิงไทยที่ตั้งครรภ์ในช่วงที่คลอดหมายถึงว่า Doula ถ้าได้รับ การอนุญาตจากหญิงตั้งครรภ์ ให้เข้าห้องคลอดด้วย Doula ก็จะเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เป็นเพื่อน กับหญิงคลอดหญิงตั้งครรภ์ ช่วงขณะที่เขาคลอดบุตรในห้องคลอดนะคะ Doula จะพูดง่ายๆก็คือ เหมือนเขาเป็นพี่สาวเหมือนเขาเป็นญาติคนหนึ่งที่สนิทแต่เขาสามารถที่จะสื่อสารทั้งภาษาไทยภาษานอช Doula ยังเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การคลอดบุตรด้วยตัวเอง มีความรู้เรื่องการตั้งครรภ์ มีความรู้เรื่องด้านการคลอดในระดับเบื้องต้นสามารถที่จะให้คำแนะนำหญิงตั้งครรภ์ที่ต้องการ Doula ได้ หลังจากที่ Doula เข้าไปห้องคลอดกับหญิง ตั้งครรภ์เสร็จแล้วหลังคลอด Doula สามารถไปเยี่ยมหลังคลอดได้อีก2ครั้งนะคะก็คือ ให้คำแนะนำให้คำแนะนำการปฏิบัติตัว กับหญิงที่หลังคลอดได้ค่ะ ตอนนี้คือภาคใต้ที่ครูอยู่นะคะมี Doula ที่เป็นคนไทย2คนก็คือครูคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีน้องชื่อน้องมีนาอีกคนหนึ่งนะคะก็ตอนนี้มีแค่2คนอยู่ ถ้าสมมติว่าใครอยู่ในเขตภาคใต้นะคะสนใจก็ ติดต่อได้ที่ Helsestasjon นั่นนะก็คือ Helsestasjon ทุกๆที่ที่เราไปตรวจครรภ์หรือ Fastlegen ที่ไปหาหมอไปตรวจบางคนก็ ไปตรวจครรภ์กับหมอประจำตัวใช่ไหมคะเราสามารถแจ้งกับเขาได้ว่า มีโครงการอันนี้อยู่ในเขตภาคใต้อยู่นะ เราสนใจเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้นะคะ หรือสามารถที่จะติดต่อกับยูโมได้นะคะก็คือพยาบาลห้องคลอดพยาบาลทำคลอดได้ว่า มีโครงการที่เป็น Doula ที่เป็นคนไทยเคยได้ยินไหม เพราะว่าตอนนี้เป็นโครงการที่อยู่ในหลายๆเขตในประเทศนอร์เวย์นะคะ เป็นโครงการใหม่แต่ ยังไม่ได้ไป ทุกที่ของประเทศนอร์เวย์ และ Doula ที่เป็นคนไทยก็ ตอนนี้มีแค่เซอร์ลานนะคะ คือมีแต่เฉพาะทางภาคใต้ก่อนนะคะ ส่วนภาคอื่นๆนี้ภาษาไทยคนที่พูดไทยนี่ยังไม่มี แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจริงๆ เราต้องการคนคุยจริงๆ มีปัญหาหรือสนใจอยากจะสอบถามเราสามารถสอบถาม Helsestasjon ได้ หรือว่า Fastlegen หรือคนเหล่านี้ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับคนที่กำลังตั้งครรภ์หรือมี แพลน วางแผนไว้ว่าจะตั้งครรภ์และครูก็ขอความกรุณาทุกๆคนนะคะ กรุณาส่งแชร์นี้ไปให้คนไทยทุกๆคน เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่หญิงตั้งครรภ์ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยทั้งสิ้น เป็นโครงการดีๆสำหรับหญิงตั้งครรภ์หลายๆชาติหลายๆภาษานะคะ แต่ภาษาไทยเพิ่งจะมีครั้งนี้เป็นครั้งแรก หากดูคลิปนี้แล้วนึกถึงว่าเพื่อนกำลังท้อง มีคนรู้จักกรุณานะคะ ขอความกรุณาทุกๆคนช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะคะ ไปให้ผู้หญิงที่กำลังจะตั้งครรภ์หรือคนที่กำลังตั้งครรภ์ให้เขาได้รู้ข้อมูลนี้ ขอความกรุณาช่วยๆกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น ผลดีแล้วก็เป็นบริการสุขภาพฟรีๆจาก โครงการนี้นะคะสำหรับคนไทยซึ่ง คนชาติที่พูดภาษาอื่นๆ เขาได้ใช้บริการนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่คนที่เป็น Doula ที่พูดภาษาไทยตอนนี้ก็มีแต่เฉพาะทางภาคใต้ ภาษาอื่นๆ เขาก็จะมีอยู่ที่อื่นๆ เช่น ดรัมเมน สตาวังเง แบร์เกนนะคะ แล้วก็มีเมืองอื่นๆอีก ภาษาไทยเพิ่งเริ่มที่ภาคใต้เป็นที่แรก เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกระจายข่าวกันไปเรื่อยๆ ไม่แน่ต่อไปอาจจะมี Doula ที่ไปช่วยหญิงตั้งครรภ์ที่พูดไทยที่พูดนอร์ชได้ ทั่วประเทศไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอความกรุณาทุกๆคนช่วยแชร์ให้เพื่อน หรือว่าให้คนที่กำลัง ตั้งครรภ์หรือกำลังจะ plan ที่จะตั้งครรภ์นะคะ ครูขอขอบคุณล่วงหน้า สำหรับทุกคนที่แชร์คลิปนี้ค่ะ ค่ะคลิปนี้ครูขอใช้พื้นที่ช่องทางนี้ของครูแนะนำข้อมูลดีๆไปสำหรับผู้หญิงไทยทุกๆคนนะคะที่กำลังจะตั้งครรภ์นะคะหรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ยังไงถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อหน่วยงานที่แจ้งไปนะคะขอบคุณสำหรับพื้นที่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีข้อมูลข่าวสารดีๆก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์ส่งข่าวมาได้นะคะแชร์ประสบการณ์มาได้ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ